เอาจริงๆแล้วเราก็งงๆหน่อยนึงว่า Shining School เนี่ยมันมันคืออะไรโปรเจกต์อะไรเราพอจะทำได้ไหมเนี่ยเพราะศักยภาพเราก็ไม่ใช่ครูที่แบบเก่งวิชาการหรืออะไรเงี้ยค่ะคนอื่นอาจจะแค่สองสามวันแต่เราเนี่ยเตรียมตัวนานแต่เราก็ทำก่อนแล้วเดี๋ยวเราเรียนรู้เอาแล้วกันจะถามทีมงานเนี่ยค่ะแล้วก็ทำด้วยใจจริงๆเลยก็คือ <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งเลย <laughs> ก็ตื่นเต้นทุกวันเฮ้ยเดือนนี้วันไหนเนี่ยกลัวจะแบบไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา <laughs> โค้ชหรือว่าทางทีมงานก็พยายามจะโค้ชเราอะให้เราคิดอะคิดต่อไปต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเหมือนเราตกผลึกอะไรบางอย่างรู้สึกว่าเราเหมือนมีกระบวนการคิดอะไรที่ดีขึ้นวิธีการสอนเป็นการพัฒนาตนเองไปด้วยอย่างที่เราไปหาปัญหาปัญหาที่ทำให้โรงเรียนไม่น่าอยู่ของนักเรียนน่ะคืออะไรแล้วเราก็มาคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีให้เด็กมีความสุขในการมาโรงเรียนแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยหนึ่งคือต้องใกล้ชิดเด็กก่อนเป็นกุญแจสำคัญว่าถ้าเราใกล้ชิดเด็กเนี่ยเราก็จะรู้จักเด็กเราจะสามารถจะรู้ปัญหารู้ความทุกข์ความสุขของนักเรียนพอเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้องนำสู่กิจกรรมสารลับจากใจ ก็คือให้เด็กเนี่ยสะท้อนความทุกข์ความสุขของนักเรียนแล้วก็การแก้ไขปัญหาเด็กเราใช้จากข้อมูลเด็กจริงๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะได้แบบตรงจุดเลยเงี้ยแล้วก็เข้าไปเทคเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจในการรับฟังเยียวยาจิตใจเบื้องต้นให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โดดเดี่ยวนะเขาไม่อยู่เพียงลำพังมีครูเนี่ยพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนเสมอคาดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีอะค่ะแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงออนไลน์ด้วยเราก็ทำแบบ Google Form เราก็พบว่าไอ้ปัญหาที่เราได้มาเนี่ยมันยังไม่เจาะลึกมากเพียงพอก็ไปเจาะลึกด้วยการสัมภาษณ์รายบุคคลของเด็กพอเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยมีการ present นวัตกรรมสามกค่ะให้ครูดูแต่ก็ยังมีปัญหาในตอนประชุมนะคะว่าครูยังขาดความรู้ความเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะเฮ้ยถ้าเราเจอเคสเนี้ยเราจะทำแบบไหนซึ่งเราก็จะมีคู่มือครูนะคะสแกนไปแล้วเป็นวิดีโอพูดเนี้ยค่ะแต่ว่าจะตกผลึกตัวชิ้นเนี้ยมาเนี่ยจะต้องใช้ครูวิชาการด้วยครูบริหารด้วยเพื่อจะได้ชิ้นงานที่มันดีที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดจริงจังกับมันนะให้ความสำคัญกับมันจริงๆพอครูอ่ะไปเปิดแล้วใช้เล่มนี้ต้องทำได้คือเหมือนว่าระหว่างทางอ่ะเราก็เหมือนต้องเรียนรู้ไปด้วยค่ะอยากให้เขามีความสุขในการมาโรงเรียนมันต้องเกิดผลนะคะมันต้องสำเร็จครูต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองก่อนในการเปิดใจรับที่จะทำเนี้ยค่ะเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเด็กและตัวครูไปพร้อมกัน